สิบกับสามมาจากไหนสิบก็คือ มีขนมชั้นอยู่ในกรอบสิบนะทั้งหมดสิบ รูปอยู่เต็มเลยนะคะแล้วบวกเพิ่มไปอีก สามรูปนะเอามาบวกกันนะคะนะเมื่อเขียนในรูปการกระจายสิบสามจะเท่ากับอะไรคะมากกี้ เปิดไมค์ค่ะ
เท่ากับขนมชั้นค่ะ
เอ้ยมุกใช่ไหมลูกหนูหิวใช่ไหมคะหนูไม่ได้กินข้าวกลางวันใช่ไหมลูกหนูหิวนะขนมชั้น อย่าเพิ่งตาลายนะลูกนะ เออเอาตอนนี้เราเรียนเรื่องการกระจายเลขลูกนะครูถามว่าสิบสามเนี่ยเขียนในรูปการกระจายเนี่ยสิบสามเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่ลูก สิบสาม เห็นที่คุณครูเขียนเลขไว้ไหมลูกบนเลขขนมชั้นน่ะครูเขียนครูเขียนใบไว้อยู่นะลูก เอ้าทุกคนค้างหมดเลย ตายแล้ว
โนตเล็กทำไมคุณครูนกเล็กหายอ่ะ
ก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านคุณครูนกเล็กมันโดนตัด สายมันขาดเขาแจ้งมาว่า สายขาด สัญญาณจะกลับมาอีกทีหกโมงเย็น เด็กๆทำแบบฝึกหัดไปก่อนนะ